ตอนเย็นก็ไปกินกันนะ
นี่นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปบิ๊กซีกันนะครับ เราอยู่ที่เด็กลิฟวิ่งมอลหรือ Little Walk
ครับผม เดินไป
ไป จะไปกัน
แล้วก็แม่มี
ไปกันเร็วๆ
มีอะไรอีกไหม ไอ้นั่นไม่มีกับกีตาร์
ไป โอ้ย
เร็วๆหน่อย
ครับนี่ เรากำลังเดินไปที่รถ
ครับเราเราจะเดินไปที่รถนะคะทอยทะลุช่องนี้เลยค่ะ
อ่าไปเนี่ยเอากว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อย อ่าทะลุทะลุ
กว้าง
นี่ข้างหลังครับ
ครับ นี่ครับรถฟอร์ด
ดีๆระวัง ที่นี่ที่จอดรถกว้างนะคะป๊าป๊า
นี่ครับรถเรา
ที่จอดรถกว้างเข็นรถได้สบายนะ
ที่จอดรถกว้างครับ
นี่เขาทำที่จอดรถตรงนี้เข็นรถเข็นสบาย
เข็นรถนี่เข็นรถเข็นสบาย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บิ๊กซีนะครับบ๊ายบายโอ้ถึงแล้วในห้างบิ๊กซีนะครับ
ป้าคิดถึงม้าอยู่เลยเนี่ย
เฮ้
ม้าป๊าป๊าชอบ นั่นแหละนี้เขาจะไอ้นี่เยอะนะซื้อกัน
ดีพอเอสศูนย์ห้า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ไอ้บอกอยู่นานแล้วเนี่ย อ่ะนี่นะคะเรากำลังเอารถเข็น ครับ นี่ครับรถเข็นเรา มาเดี๋ยวเข็นเอง
อ่าโอเค
มาม่าอยู่ฝั่งไหน นี่ครับเรากำลังซื้อของอยู่ครับ
เรากำลังเลือกฟักทองอยู่
เป็น ครับนี่ครับฟักทอง
อันนี้ดีกว่า
ขอตากล้องจับหน่อยครับ
นี่ดีกว่า
นี่ครับ
หนาดี
หนักอยู่นะครับ
เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
มาดูแตงกวาให้เนี่ยลูกไม่มั่นใจว่าดีหรือเปล่านะครับ ขอเลือกก่อนนะลูก ถ้าเจอดีก็จะเอาให้ครับแต่ถ้าไม่ดีไม่เอานะครับ
จับก่อนเลยนะ
อ้าว ไก่หาย อกไก่เราไปไหน
เราว่าผิดช่องหรือเปล่า
อกไก่น่าจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนจากอกไก่เป็น สันนอกแทน
ปิดให้ดีๆหน่อยสิ
โอ้ ชิ้นไหนดีเรา นี่ชิ้นเติบๆชิ้นแบบ โคตรใหญ่อ่ะ ชิ้นนี้น่าจะดี เราเลือก มันน้อยๆ
ฮะแป๊บปุ๊บแป๊บเป๊แกอะไรพอแกพอแกสมุก เคครับ ช่วยไอ้ ครับมาถึงปั๊บซี่นะครับ
รับลิ้นจี่ขวดลิตรฟรี ใช่ไหม
เอาเอาอะไรบ้างครับลูก
เอาสีเอาสีแป๊บซี่ด้วย
หนึ่ง
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
กี่อันอ่ะ อันนี้
ได้เอามา
โทษนะคะ
ซื้อเยอะไปหมดแล้ว หกขวดแถมหนึ่งขวด
วัดโซแล้วก็ โซ
เดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปกินหมูกระทะกันครับ
เย็นนี้เราจะไปกินหมูกระทะไง
ตอนเย็นร้านติดมันข้าง Index Living Wall หรือ Little Wall ครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่คอนโดเลยนะครับ บ๊ายบาย